ใช่ครับผม
นะครับผมเห็น
แล้วเรียบร้อยครับ
นี่ไง เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นโฟซาเปลากมาจังหวะนี้เก็บ1เก็บ1แล้วเก็บเป็น7เลยฮะอิลูมิเนตแล้วสเปรย์ติดมาเกือบหายเหลือ20แล้วตัดสินใจชาร์จมาจังหวะนี้ยิงฟรีเอ้าไม่มีปืน full auto แล้วเป็นแซสเปอร์มา trade กับเจมส์ซ่าหน้าหลังแล้วอาจูมอมเก็บโอไฮโอจะ
น้องดาวลงไปก่อนโดนปาหามุมยิงมาแล้วบอโบสสวนมา1บอโบสสวนมา2ไหมไม่ได้ครับผมเป็นวันนนท์นะปิดบอโบส
โอ้ย โวไปอีกหนึ่งคนดอลลาร์ไปโดนชนจากเพื่อนแล้วในรอโดนตัดมาจังหวะนี้แล้วไปทั้งตี้เลยผมฟอร์เรสเกมมิ่งอันดับที่15 มาแล้วความมันบังเกิดครับพี่บอม
โอ้โห นี่ไง
ดอกมีครับมันโถเล่นกับสโมกไปด้านหน้าบอสเซอร์ เก็บไป3ครับผมแล้วเป็นไบเน็ตที่ยิงน็อกไว้อยู่แล้วฮะ12เลยครับโฟโคเวอร์
8จบทุ่งโล่งแต่ว่าดีดกลับหาบ้านมานะวันเคาะไปเรียบร้อยได้เตเลอร์อีกหนึ่งได้เตเลอร์อีกหนึ่งบูโซนไม่สนครับผมอยากได้คิวก่อนตอนนี้
นี่ไง โอ้โห
FW
ไม่ไหวฮะสมพงษ์ที่มาไดสเปซโดนระเบิดเอ้าไปโดนระเบิดเพื่อนตัวเอง
อ้าว ปีเตอร์แมดด็อกใช่ครับผมกะระยะผิดหรือเปล่าแล้วโดนเผาด้วยแมดด็อกโดนเผาคนไฟบินไปก่อนเลยจังหวะนี้เฟดดี้โอ้ยถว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 ยยังไง
โอ้ โอ้ยถ้วยหลายถ้วยจังเฮสิกยัดมาเรียบร้อยครับผม
สี่ถวยเลยจังหวะนี้ยัดมาเรียบร้อยมีดุ้งด้วยมีโดดด้วยใช่ครับผม
แบ็ค นะครับผมเห็น
แล้วเรียบร้อยครับเป็นนักหน้า
นี่ไง
justmoments ฮะส่งเมอรินมอจบอันดับที่3ไปด้วย score kill ทั้งหมด12 kill นั่นเองและเป็น Purple Mood ครับคว้า chicken dinner แรกให้กับทีมได้กันนั่นเองนะครับผมแต่ว่า เฮ้ยบัมแล้ว1 วอลนโว
เอา วารอนโวชนเพื่อนนี่ไงเอา
ไป 2ยังไง
ชนตัวเองด้วยฮะเป็นการกระแทกมาจากเอิร์ธอากาชาแล้วสเปซหายไป1ก่อนหายไป 2
ใช่ ครับผม หายไป 2โอ้ประกันไม่จ่ายด้วยแบบนี้ผมบอกเลยนะครับผมเป็นการ
โอ้ ไปกันต่อแล้วโบม
โบมูดู
โดนรับแล้วตกไป1อาจารย์โมเมนต์เป็นอาร์คชัวมอมครับมาเจอกันอีกแล้วในรอบ
เรียบร้อย
Playoff ลายมูฟนี้ท่านได้แต่ใดมาครับ หรือเปล่าล็อกซีกแล้วนิ่มๆครับผมนุ่มๆจุ่มในหม้อเลลีกไหลลงมาติด
เฮ้ย
damage ไปหนึ่งนัดแล้วเป็นสเปซสวนกลับมา
เฮ้ย
headshot เลยผมโอ้พลาดเองครับเลลีกแล้วออกซิเจนมา trade ได้ไหม trade ยังไม่ได้ damage ติดมาตอนนี้ครึ่งหลอดตอนนั้นลองซิกโดนปิดจากออกซิเจนไปดีครับผมที่ไปก่อนมานาวันมาชิดได้โอลิมปัสต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฮะลงมาแล้วงัดเลยผมงัดเลยแต่เออร์กาชาทำได้ดีกว่าเบอร์ริวอีกแล้วผมตัดได้ก่อนหนึ่ง
เรียบร้อย เซเลอร์ชิปอยู่ด้านไกลแล้ว
เฮ้ย
L2K เรียบร้อยไหมบีลีฟไปได้เซเลอร์เหมือนกันเกมไปได้ดิวคาร์เลอร์ฟูลแล้วเซเลอร์ไปโดนบีลีฟเก็บออกเกมไปเลยครับผมตรงนี้สเปรย์มาเรียบร้อยเกนแถมเอ็กโซติกไปอีกหนึ่งครับผม
L2K เป็นไปได้
สวนมาได้อาเกนเข้าไปน็อกดาวน์แล้วซับปิดงานไปก่อนบนไปหนึ่งแต้มครับสเปรย์ไปแล้วเรียบร้อยไหมไม่ได้ครับผมเป็นเลอเทอร์มาปิดงานให้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ซิกตั้งรับแล้วฮะตั้งฐานรอแล้วเซซิกตกไปหนึ่งดีดิลลี่กำลังจะตกไปสองแต่กระสุนหมดก่อนมันโถเลี้ยวมา เลี้ยวมาขอฟรีเข้าบ้านก่อนแล้วดีบ้านนี้ไม่มีคนครับ
รอบที่แล้วก็เป็นเทสติกนะครับผมโดนซิกเนเจอร์ตัดไปฮะก่อนที่
รอดไปเลยเธอแล้วสุภชัยยิงสเปรย์ฟรียูริก้าขึ้นมาเทรดไว้ได้ครับผมโอ้โหรอดไปแล้วเป็นโฟโคเวอร์จบไปก่อนในอันดับที่11โดยการหน้าหลังและเรเดียนมาปิดด้วยคนสุดท้ายครับ
ใช่ครับผมเต็มทีมแล้วยังไง
เอสกอตน็อกไปแล้ว
ป่าลงมาลงแหล่ง
เฮ้ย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 โอ้
แล้วเรียบร้อย
ย
คิมมี่สู้สู้อู้หูสุดยอด
เก็บ 3 เก็บ3จากระเบิดลูกนี้ฮะสวยจัดเลยมันเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเป็นโฟซาเปลากมาจังหวะนี้เก็บ1เก็บ1แล้วเก็บเป็น7 kill point ครับผมของ Purple Mood ครับ
เอาแล้ว
บอสเซนตัดแหน3-2เอ็กซ์กอตเปิดหัวปาปามเอานะจะเป็น double chicken dinner ของ Purple Mood หรือเปล่าครับ
เราจะเป็น8 kill เท่าเดิมด้วยนะ rerun
ไม่จะเป็น10 kill ฮะ
เราจะเป็น 10 kill ใช่ไหม
แล้วเป็น 8 kill เพราะว่าอีกคน9 kill
9 kill smoke หมดนะ smoke หมดแบบนี้พังแน่นอน พังแน่นอนแล้วเรียบร้อยครับผม
ดูดันมายานแล้วใครน็อกก่อนจังหวะนี้ยิงฟรีใส่ไอ้โกนะจ๊ะส่วนเจมซ่ามาเซนซีนเทรดคืนไปครับผมเตกีล่ายิงก่อนแล้วนอนไปครับผมไม้ตีเก็บไม้เซนซีนเก็บไอ้โกนะจ๊ะไปเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้เตกีล่าครับผม
โกซ่า โอ้โหเป็นโกซ่าของทางด้านของ อิลูมิเนตนะตรงนี้แล้วยังไงเรียบร้อยโกซ่าก็บอกเดียวอย่างที่บอกครับผม
โอ้โหนี่ไง มาเล่นข้างล่างหมดเลยแล้วสเปซติดหัวไปหนึ่งนัดแล้วนัดที่2เป็นเซเลอร์เฮจอใส่แฮมซี่ได้ครับผมเซเลอร์
เซเลอร์จะเก็บหมดเลยไหมจะเก็บหมดเลยไหม
เอาวะจุกเล่นจุกเล่นโดนยัดมาหนึ่งก่อนลากสเปซมาไม่ไหวเป็นเอิร์ธอากาชาปิดโอนิกจบในอันดับที่4ไปครับแน่ฮะ
เอาแล้วครับผมเป็นอีกหนึ่งไฟใหญ่ของทีมจาก
โอ้โห
PDS หรือเปล่าเรียบร้อยหายไปหนึ่ง
เอาบอสเซนตกไปก่อน
ตกไปก่อนหนึ่งแบบนี้
เนโอติก้าทิมได้แล้วเจมซ่าไปเก็บเอ็กโซติกครับผมเอเลไนทีโดนดิลลี่เจมซ่าตัดเอ็กโซติกไปตีชนเทสติกไปมุมนี้ไม่จบไมตีเทกับมันโถด้วยไปเบเซอร์มาแล้วเอ็กซ์กอตโดนอีกหนึ่งจากเฟรดดี้ไปครับผมเพอร์เมูดวิกฤตหนักมากโดนลุมจังหวะนี้พยัดโมเมนต์เข้ามาแล้วเพอร์เมูดจบอันดับที่12แล้ว8บิตระเบิดมาจังหวะนี้เบียร์08โดนสวนกลับมาจากตัวเฮดช็อตไปเลยครับผมแล้วเก็บงาน
เรียบร้อย แลก แล้วเคาะมาเคาะมายังไงเรียบร้อยครับผมเจมส์ซ่าน่ารักไปได้ธนะแล้วซ้ำออกเกมไปเลยโดยเจมส์ซ่าน่ารักครับผมแบบนี้6
ยิงฟรี เอาแล้วฮะ
kill ไปแล้วโดนเคาะมาเหมือนกันกับโมโลตอฟปิดงานจะได้หรือเปล่าช็อตนี้เตเลอร์ on fire ไปหนึ่งแล้วไหลเข้ามาไหลเข้ามาโดนน็อกดาวน์ไปหนึ่งเฟดดี้โดน trade มาเหลือโอมคนเดียวแล้วโอมจงเงยไหมไม่ไหวมีลุ้นปุ๊บไปปั๊บขยับไม่ได้เลยช็อตนี้เงียบไปดีกว่าผมบอกเลย
เฮ้ยเฟรดดี้ไม่ไหว โอ้จริงๆเหรอเนี่ย
<laughs> ดูได้แชมป์ก็ถือว่าเขาก็ยังพอได้อยู่แล้วอากาชาไหลมาเรียบร้อยปาปามา trade ไปได้เหมือนกันแต่ว่าเตเลอร์ยังได้ปาปาไปแล้วปิดปาปาออกไปเลยเตเลอร์ยังเล่นได้อยู่ 7ไปแล้วจะได้8ไหมเกือบ8เกือบ8แล้วตรงนี้ยังไงเรียบร้อยไหมสวนไปเรียบร้อยครับผมแซตเปอร์ครับเก็บไบเนตไปได้
เซเลอร์เฮ้ย เซเลอร์ 7แล้วพี่บอม นี่ไง เอาฮะ
แล้วกำลังจะปิดไก่แรกของตัวเองอิลูมิเนต
เฮ้ย พี่บอมไม่แน่แล้วนะ ถ้าเขาอีกของเกมทำได้
เฮ้ย
บอสเซอร์คนเดียวยากมากครับผม เฮ้ย ยากมาก โอ้เกือบใจหายฮะ
อุ้ย
อีลู14 kill เอาผม
น่าจะเป็นทางด้านของโอ้ยังไงเป็นบอสเซอร์เรียบร้อยครับไบเน่นะส่งไปเดอร์แมนด็อกลงไปนอนก่อน
โห
แล้วตามไปโดนสปาร์เกอร์สเปย์ต่อสเปย์ต่อแตกแน่นอน
โอ้โหเอาฮะแต้มนี้
งัดกันเองแล้วครับผมตรงนี้ FW กับเมอร์ลินมอร์แต่ว่าเพอร์มูดยิงฟรียิงฟรีถ้าเกิดว่าเพอร์มูดตัดเมอร์ลินมอร์ได้นี่บันเทิงแน่นอนแล้วดูมันโถไปได้บานาน่าวันก่อนเปิดมันโถไปได้2นี่เทสติกไม่ได้เดลิลี่เหมือนกันแต่ลืมไปว่าทีมเดียวกันดันโมเมนต์ได้มันโถมาเหลือ2คนวันนนท์ก็คิวตัวเองไปเหมือนกันแล้วปฐมพงษ์มาแจมนั่นของมันโถครับผมตรงนี้ดิลิลี่โดนมาเทสติกไม่ได้โอลิมปัสเหลือคนเดียว
ยิงฟรี บันเทิงแน่ฮะ โหใจโมเมนต์ เฮ้ย
FW
โอ้โหนอนทันครับเมอร์ลินมีบิลีฟอยู่ใกล้ๆแล้วตัดสินใจสเปรย์ใส่ล็อกซิกออกไปก่อนเลยซ้ำด้วยเทสซิกขึ้นมามีการโดนกดไอ้
เฮ้ยแต่เหลืออีกคนนึงนะ เฮ้ย
วอลแคนนะโยโร่เลยจังหวะนี้
โอ้และเรียบร้อยเมอร์ลินมอร์ครับผมโอ้โห
เมื่อกี้กล้องดีๆมากแต่ว่าต้องระวังการเข้ามาเยือน WDC เข้ามาโดนบอลโบสเปิดหัวไปจันทเมนแล้วสกอตไปได้บอลโบสเหมือนกันสเปนเรียบร้อยผมมูลปิดแบดบิด
คุณเฟรมเนี่ยเจิมไว้นะครับผมออกในอันดับที่8 ไปแล้วตรงนี้อเกน
ตรงนี้ก่อน เก็บหนึ่ง
ไหลเข้ามาได้บอสเซอร์ไปก่อนแล้วปิดงานอย่างไว3คนยังนอนอยู่
เฮ้ยเลอะเทอะโดนระเบิดของไบเน็ตมาต้องนอนก่อนสุภชัยขึ้นมาโคเวอร์ด้านหลังสุภชัยสเปย์ไหมอาเกสเปย์ตัวนี้แต่โดนสปาร์เกอร์สวนมาหายเลยครับผมแล้วเป็นสุภชัยไม่ได้ด้วยตรงนี้โดนครึ่งหลอดแล้วสุดท้ายไบเน็ตปิดโฟร์โคเวอร์จบในอันดับที่7เหลือ6จีอยู่ไหนครับเนี่ยแล้วขึ้นมายัดสุดท้ายเป็นเพอร์เพลมูดแต่ว่าด้านหลังเป็นธานัทยิงเนลติก้าแล้วเก็บไม่ได้มีตัวออยสวนกลับมาศึกสามเศร้าเลยครับ
ใช่ครับผม โอ้นี่ไงเอกสกอตไปได้ก่อนครับผมเหลือ 3-3 แบบสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบแล้วขอไปเรียบร้อย
เฮ้ย
2-3 แล้วจังหวะนี้ดอลลาร์นี่ 2-2 แล้วเป็น 2-2 แบบสมบูรณ์แบบก็ผมว่าโอไฮโยเนี่ยออกไปแล้วเอกสกอตยังอยู่นะตรงนี้
ใช่ฮะ บอเซนยังอยู่บอเซนเดินแบบนี้ลงไปบอเซนลงไปแล้วสเปนมาเก็บเนรอสแล้วดูใช้ต้นปาล์มบังต้นปาล์มบังดูเฮ้ย
2-1
เนรอสสวนมา 1-1 กัน
นี่ไงเหนียวดิเก้าป้าคนเดียวยังไง
นิวติก้าจะทำได้ไหมนิวติก้าลงไป
เดินมาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วนิวติก้าไม่ไหวครับผมเป็นเนรอสผมฟอเรส7
ไม่ได้ครับผม
kill นะแล้วเป็นโอมโดนจากล็อกซิก
โอ้โห
โอ้โหบนดาดฟ้าผมเฟรดดี้เทดแม็กเด็ดมาครับผมแฮมซี่ตัดอีกหนึ่งเป็นเฟรดดี้แล้วคอใส่เลลิกกระโดดลงหลังคาตายแล้วด็อกซี่เก็บเลลิกไปด้วยครับผม
ตัด แหลกโอเคต้องการคิว
สวนไหน สวนไหนเจ็บมากโอ้ย
สวน โฟคัเวอร์
แต่ว่าไม่ทันแล้วพีทเทจอดใส่แทนไปนะหนึ่งตรงนี้เอ็กโซติกได้ก่อนไหมได้มาก่อนเลยครับท่านผู้ชมเดียวกันแล้วฟูน้องปูตนไปตรงนี้พิงมาเลอะเทอะแล้วเป็นโฟคเวอร์จบไปก่อนนะ16ตรงนี้ได้มาแล้วกี่คิวไม่แน่ใจตัดมาที่อากิโกะใส่อิลูมิเนตแล้วเจมส์ซ่าน่ารักขึ้นมาสเปย์เก็บได้ก่อนนะผมแล้วจะตัดออกเกมไหมผม BP เหมือนจะเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับ
เสียไปหนึ่งแต่ว่าสวนมาถือ
งานแล้วครับพมูดแล้วเรียบร้อยนี่ไง
เอ้ย
เอาแล้วครับผม
เอาแล้วครับผม โมโรตอไปเจอดิดิลี่แน่นอน2ไฟด้วยรู้ติกไปได้ปาปาม
เอาแล้วไง เอาแล้วไงเพอมูดเนี่ยล้อได้บอสเซอร์ฟอเรสมาแล้วแนทปั๊มยาไม่ทันเดินยัด3แล้วมาอีก2คิวเนาะ
มี damage นะครับผมแต่ว่ายังรอดไปได้ฮะตรงนี้วอลแคนสเปย์ไปเรียบร้อยครับแล้วเนโรเกาโอป้าไปโดนโอไฮโอฮะปิดไปฟอร์เรสได้ไปหนึ่งแต้มครับผมตรงนี้
ต้องครับผม พระเอกหรือเปล่าในไฟนี้วางระเบิดมาน็อกไปก่อนหนึ่งแล้วลากสเปรย์มายิงผ่านไม้ไม่ผ่านนะผมผ่านร้อยไปตัดเทสิกเมอร์ลินมอร์ถวยๆมายัดเทสิกโดนเก็บไปถวยๆเก็บปีเตอร์แมดด็อกได้แล้วยูนิคมายัดไม่ได้เป็นเรเดียนตัดมาคิวนี้เซเวียเดินยัดเมอร์ลินมอร์มาแล้วเรเดียนเก็บขาดหนึ่งแล้วคือเหลือแค่หนึ่งเมอร์ลินมอร์กำลังจะโดนครับผมเอาแล้วครับผม3-1เพอร์มูได้เฮหรือเปล่าเสียงจะหมดเสียงจะหมดแล้วสุดท้ายเป็นเซเวียอีสปอร์ตครับผมโอ้โหเสียงหมดจริงๆครับผม
ใช่ครับ โอ้โห ได้แชมป์ไปนะครับผมในเกมสุดท้ายนะสำหรับเซวีสปอร์ตได้ไป8 kill